แล้วนึง
ไปก่อนเดี๋ยวลืม เอา ผักมาอยู่กลางซะงั้น
ไม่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 แต่เสียงได้ยินหรือเปล่า
ได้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 
อ่ะอยากให้พี่พีทพูดถึงงานวันนี้ก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วเป็น เราที่บ้านเราชอบงาน art อยู่แล้วแล้วก็เป็นการทำ CSR ที่จะช่วยเหลือน้องๆที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจอันนี้ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยจริงๆก็สยามิยาก็อยากมาด้วยแต่ว่าเขาหยุดเรียนไม่ได้แล้วครับก็เลยต้องเป็น3คนนะครับก็จริงๆอยากมา support Central Retail มากๆที่พยายามทำโปรเจกต์ที่เหมือนช่วยน้องๆที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจตรงนี้ถือว่าดีงามมากๆอยากให้ทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะตัว art toy ที่อาจารย์ปานทำออกมาก็น่ารักมากๆด้วยแล้วก็ เป็น item ที่ควรจะมีครบทุกตัวเลยนะครับอันนี้ผมว่า เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆครับ
ครับแล้วสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับเป็นการแบบออกแบบโดยของอาจารย์คนนี้แบบว่ามันเป็นการดีไซน์เพื่อให้เด็กๆได้ทุกตัวนี้ด้วย
ก็ดีน่ารักมากๆแล้วก็ น้องวิต้าก็น่ารักด้วยนะครับชอบทุกอย่างเลยนะเป็นงานที่น่ารักมากๆต้อง
ครับ
อืม
ขออนุญาตขอบคุณสื่อมวลชนที่มาช่วยกันประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วย
อืม
อยากให้เชิญชวนว่ามีอะไรบ้างอ่ะคุณแม่เชิญชวนว่ามีอะไรที่
ค่ะก็ สำหรับโครงการนี้ให้ใจนะเอ๊ยอ๋อใช่ให้ใจค่ะหรือให้ใจก็จะมีทั้งมีตุ๊กตาอาร์ตทอยทั้งหมด4ตัวก็คือ3ตัวที่เปิดตัวในงานเอ๊ยที่มีไปแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นอันที่แบบเจงอยากเห็นมากเดี๋ยวเราต้องไปซื้อกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ที่ไปแล้ว เปิด ใช่
ใช่แล้วก็มีเสื้อยืดที่เป็นลายน้องให้ใจนะคะซึ่งแบบ ผ้าดีมากแล้วก็ใส่สบายนุ่มมากค่ะก็อยากเชิญชวนให้มาซื้อกันนะคะร่วมกันทำบุญค่ะ
เราฝากเลยเราฝากให้คนมาช่วยกันทำบุญ
ก็ฝากให้ทุกคนมาช่วยทำบุญหน่อยนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าดีมากเลย
ใช่แล้วน้องให้ใจก็น่ารักมากเนาะ
อ่ะครอบครัวนี้ลูกแต่ละคนทั้งสวยทั้งหล่อเลยตอนนี้คนนี้ก็เริ่มจะมีการพูดถึงคนค่อนข้างที่จะเยอะด้วย
อ้าว แต่คุณแม่ยืนยันว่ายังห่วงอยู่
<laughs> ก็ห่วงแหละแหมมัน
ทำไมแม่ถึงห่วงลูกชายเป็นพิเศษล่ะครับ
ไม่จริงๆก็ห่วงทุกคนแหละแต่ว่า อย่างที่เคยพูดไปอะว่าเด็กผู้ชายถ้าเวลาเขาติดเพื่อนเขาไปเลยเขาแบบเขาจะติดเพื่อนมากอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องอ้อนลูกชายเยอะๆแต่ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบเราคุยกับเราเคยลูกบอกลูกตั้งแต่เด็กๆนะแม้แต่สองสาวเนี่ยเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันบางที
อ๋อ
อย่างพี่ซาย่าอย่างเงี้ยเห็น น้องไปไหนโดยที่แบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยพี่ซาย่าจะเอาละบอกว่ามามีให้น้องไปทำไมให้น้องอยู่บ้านไปกับเราสิอะไรเงี้ยคือเขาก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันคือด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายเนาะเรารู้ nature เด็กผู้ชายอยู่แล้วเวลาที่แบบติดเพื่อนหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบหายไปเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องอ้อนเขาเยอะๆแค่นั้นเองค่ะจริงๆเราก็ห่วงทุกคนแหละ
อ๋อ
อย่างที่วันนี้โรเตอร์มันเป็นหนุ่มแล้วเราจะให้ความสบายใจแม่ไงว่า เออยังไงเออยังไงเป็นเรื่องสาวๆให้ความสบายใจคุณแม่ไงว่าคุณแม่จะได้ไม่ต้องแบบว่าอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็ ไม่มีเลยครับเพราะว่า
เก่งไหมครับที่คุณแม่แบบว่าคอย
ผม ไม่ครับ
ออกปากเลยว่าเออห่วงแล้วก็แบบว่า
เออ ห่วงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่อยากให้เรามีแฟน
ก็ผมไปกับเพื่อนแค่วันเสาร์อะครับแล้วก็ไม่มีวันอื่นก็ไปโรงเรียนแล้วกลับบ้านเลย
อ๋อ
ใช่แต่คนนี้ก็จะชัดเจนก็จะแบบว่าคุยกับแม่เลยว่ามัมมี่วันเสาร์อ่ะเป็นวันที่หนูขอไปกับเพื่อนนะแต่ว่าวันอาทิตย์หรือวันอื่นเนี่ยหรือวันที่เป็นวันหยุดเนี่ยเป็น
ใช่
เออเออเออ
วันครอบครัวโดยเฉพาะแบบอย่างวันอาทิตย์เนี่ยสมมติถ้าสองสาวจะไปกับเพื่อนเขายังจะเป็นคนบ่นเองนะบอกว่า
อ่า
วันนี้วันอาทิตย์นะวันนี้คือวันครอบครัวไปกับเพื่อนได้ยังไงต้องไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ชัดเจนเขาชัดเจน
เออ แสดงว่าอย่างนี้คือเปลี่ยนแล้วก็คือจากเมื่อก่อนคือห่วงพี่สาวตอนนี้พี่สาวห่วงน้องแล้ว
ก็จริงๆก็ทั้งคู่แหละแต่ว่าคนนี้เขาจะออกแนวดุมากกว่าคือหมายสองสาวเนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยกล้าแบบว่าดุน้องมากแต่จะมาบอกผ่านแม่หรือบอกพ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้ดุเลย
อ๋อ อ่า
คือจะแบบว่าดุพี่เลยพี่ก็เลยกลัว
พี่กลัวน้อง
พี่กลัว
ทำไมอ่ะทำไมเพราะว่าเราดุยังไงเสียงยังไง
<chuckles>
โรเตอร์เสียงยังไงเวลาต้องพูดกับแบบว่าวันนี้มันเป็นวันครอบครัวทุกคนต้องทำตามกฎอะไรอย่างเงี้ย
ดุยังไง
ก็ ผมก็จะพูดตรงๆอะครับแล้วก็ไม่พูดอ้อมๆเลยครับ
เออ
ก็
แล้วพูดแบบเสียงแข็งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออใช่
ใช่ เสียงเข้ม
พูดแบบผู้ชายผู้ชายเด็กผู้ชาย
เสียงเข้มๆหน้านิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยจะแบบเอ้าไปไม่ได้เหรออะไรเงี้ย <chuckles>
เออแล้วโรเตอร์รู้สึกไงว่าที่ทั้งแม่ทั้งพี่สาวห่วงเรา
ก็ไม่เป็นไงนะครับไม่กลัวด้วยเพราะว่า
<chuckles> ไม่ควร
ไม่กลัวด้วย
ไม่เดี๋ยวจะบอกว่าชินแล้วว่าตัวเองอะห่วงเขามากกว่าดุเขามากกว่าอีกอะไรเงี้ย
เออ แต่โรเตอร์ก็ใช้ชีวิตสบายใช่ไหมลูกเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยในวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็สบาย
ใช่
ไปเดินสกาย
ไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีไม่มีเหตุ
ไม่มีอะไร
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราคุยกันเรา เขาเรียกอะไรเราใช้เหตุผลคุยกันมากกว่าอย่างที่บอกว่าเขาจะบอกแม่ว่าวันเสาร์เป็นวันของเขาเขาจะไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไปกับเพื่อนไป
อืม
hang out กับเพื่อนแจงไม่เคยโทรตามนะก็เราก็จะรู้ว่าเออเนี่ยเขาก็จะรู้หน้าที่ว่าเขาจะบอกแม่เขาจะไปไหนจะกลับกี่โมงอยู่บ้านใครไปกับใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยโทรตามเขาว่าอยู่ไหนกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เลยก็จะให้อิสระ
ลูกๆมี ลูกๆมีมาแชร์อะไรกันอย่างเงี้ยบ่อยไหมครับแบบวันนี้ผมไปเจออย่างเงี้ยมีมาแชร์มาเล่าอะไรอย่างเงี้ยบ่อยกัน
ก็แชร์ทุกอย่างแชร์ทุกอย่าง
แชร์ตลอด
อืม
ใช่
ก็ส่วนมากก็จะเล่าให้ฟังวันนี้สมมติว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเงี้ยเขาไปกับเพื่อนไปเจอใครบ้างทำอะไรบ้าง
อืม
เขาก็จะแบบว่าบางทีไปทานร้านอาหารที่อร่อยก็จะกลับมามัมมี่หนูไปทานร้านนี้มาอร่อยมากเดี๋ยววันหลังหนูพามัมมี่ไปทานนะโดยเฉพาะคนเนี้ยก็จะแบบ จะไปเจอร้านอร่อยแล้วเดี๋ยวพอวันหยุดหรือวันที่เขาว่างเขาก็จะชวนหม่ามี้ว่ามัมมี่หนูพาไปทานข้าวร้านอร่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะพาแม่ไปตลอด
แต่อย่างโรเตอร์ก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไรประมาณไหน limit เวลาไปกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
รู้ครับผม เวลาผมไปกับเพื่อนผมไม่ได้เที่ยวเลยครับที่จริงไปทานข้าวแล้วก็แบบ
อยู่บ้านเพื่อนเล่นเกม
เออนั่งเฉยๆครับไม่ทำอะไรเลย
<laughs> เฉย
เราติดเพื่อนเราเป็นคนติดเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างวัยรุ่น
มัน
ไม่ติดครับ
เขาจะติดเพื่อนกันไม่ติดเลยเหรอ
ได้เป็นคนดีมัน
แต่ก็สนิทกับเพื่อนครับแต่ว่าไม่ได้ติด
ชอบจริงๆเรามีขอลูกไหมว่าเออจะทำอะไรหรือว่าแม่ขอเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีบ้างนะมีบ้างแต่จริงๆอะเขาจะเป็นเด็กที่ บอกแม่ก่อนคุยกับแม่ก่อนมากกว่าอย่างบางทีเขาก็ที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเห็นอะไรที่มันไม่ดีมาที่เพื่อนทำเขาก็จะมาเล่าให้เราฟังแล้วเขาก็จะบอกว่ามันไม่ดีเลยทำไมเขาไม่รู้จักคิดว่าอันเนี้ยไม่ควรทำอันนี้ควรทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบมีการอย่างที่บอกอะมีการพูดคุยเล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟังตลอด ก็เป็นการพูดคุยแล้วเวลาที่อันไหนที่เราเห็นมันไม่สมควรหรือไม่ดีเราก็จะบอกเขาเขาก็จะบอกว่าหนูรู้อะไรเงี้ยหนูรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ครับขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่เลย
<laughs>
กับเรื่องลูกสาวอะครับเห็นมีการ
อ่ะสรุปว่า return ไม่ return
ทำไมคุณพ่อหัวเราะขนาดนั้นอ่ะ
จริงๆจริงๆเขาก็อย่างที่บอกเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะอย่างที่เห็นตั้งแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็มีการถ่ายรูปร่วมเฟรมไป
ไปไหน ด้วยกัน
hang out กับเพื่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่แล้วเราอันนี้เราก็ทราบอยู่แล้ว
แสดงว่าไม่ได้ที่ข่าวออกมาก็คือ
เพื่อนๆก็ยังเป็นกลุ่มเดิม
ใช
ไม่ได้มีปัญ่หาตั้งแต่ต้นหรอครับหรือไง
เนาะ
มันไอ้คำว่าปัญหามันเป็นปัญหาเด็กๆเนาะหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆอะไรเงี้ยเราก็
อ๋อก็ค่อนข้าง
ไม่ได้ไปซีเรียสหรืออะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าแล้วเราก็ไม่ได้มีการแบบว่ามาแบบว่า หนูห้ามคบคนนั้นห้ามคบคนนี้หรือต้องเลิกคบคนนั้นคนนี้ไม่เคยเราไม่เคยพูดแบบนั้นเพียงแต่ว่า ทุกอย่างอยู่ในเขาเรียกอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อยู่ในสายตาของพ่อแม่มากกว่าลูกทำอะไรเราเห็นหมดเรารู้หมดอยู่แล้วค่ะ
เรามีถามน้องไหมครับว่าตอนนี้มันเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยตัวน้องเองเข้าใจกับการที่
เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เขาสนิทกันแล้วไม่มีข่าวจนถึงว่าพ่อแม่ไม่ถูกกันจนเขากลับมาสนิทกันอีกคนก็เลยถามว่าเอาที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เรารู้สึกไงบ้าง
จริงๆที่ผ่านมามันก็เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะหมายถึงว่าเขาก็ยังไปทานข้าว hang out กับเพื่อนกลุ่มเดิมเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีการ mention ถึงแล้วก็เขาอาจจะระวังตัวมากขึ้นหมายถึงว่า จะทำอะไรก็ต้องก็เขาเรียกต้องคิดถี่ถ้วนมากขึ้นหรือจะพูดอะไรก็ต้องคิดมากขึ้นเพราะว่า อย่างที่มิย่าเคยบอกเขากำลังพยายามจะโตขึ้นพยายามจะเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรก็อาจจะต้องคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าน้องก็มีค่อนข้างที่จะแบบว่าแอบมา ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องข่าวเพราะว่าบางทีข่าวมันก็จะ
อะฮะ
สมัยนี้อะเนาะมันก็จะแบบรุนแรงไปอะไรอย่างงี้เขาก็มีมาปรึก่ษา
อืม ใช คือปรึกษาเขาปรึกษาเราทุกเรื่องอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า บางทีอย่างข่าวหรือว่าหรือการพิมพ์หรือการเขียนอะไรใน social อะเราไปห้ามทุกคนไม่ได้ว่าใครจะเขียนอะไรใครจะพูดอะไรใครจะคิดอะไรเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เราก็ได้แต่สอนลูกว่าหนูก็แค่เขาเรียกอะไรต้องรู้ว่าเราเป็นยังไงเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเราทำอะไรเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นใครเขียนอะไรไม่จริงหรือว่าใครพูดอะไรไม่จริงเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่า ถ้าเราจะเอาคำพูดทุกคนความคิดทุกคนน่ะมาคิดมาใส่ใจว่ามันเป็นแบบนั้นเราอยู่ไม่ได้หรอกแล้วเราก็จะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้น โชคดีที่มิย่าเขาเป็นเด็กที่เขารู้ว่าตัวเขาเองทำอะไรอ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นอยู่เขาก็เลยจะไม่ค่อยแบบ ฟูมฟายหรือซีเรียสหรือว่าเครียดเรื่องข่าวหรือเรื่องที่คนมาว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่เราสบายใจไหมเพราะว่าด้วยความที่มีญาติเขามีวัคซีนเรื่องโซเชียลอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้มาอ่านมากเขาไม่ได้สนใจมากตรงนี้เราโอเค
อะฮะ อะฮะ ก็ดีนะเราความเป็นพ่อแม่อะยังไงก็ห่วงลูกอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ยังอุ่นใจในระดับหนึ่งว่าแบบเออลูกรู้จักแยกแยะรู้จักที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะใช้คำพูดว่าอะไรดี <chuckles>
ไม่เรียนรู้น่าจะเป็นแบบว่าเรียนรู้ว่าอันนี้คือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ
ใช่คือเขารู้ ในรู้กับตัวเขาเองว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องไม่จริงแล้วเขารู้จักปล่อยวาง
แล้วตัวพี่พีทเองอะครับได้รับผลกระทบอะไรบ้างเพราะว่ามัน มีข่าวถึงขั้นว่าพวกเราครอบครัวของพวกเราแบบว่า
อะฮะ
ไม่หลังจากที่น้องมีข่าวแบบว่าไม่คุยกันไม่พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะฮะ
จริงๆผมไม่ได้ซีเรียสจริงๆข่าวมันก็คือข่าวอะแล้วผมจริงผ่มบอกกับผมกับฟลุ๊กว่าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรกัน
เออใช อืมก็เจอกันก็ยังทักทายกันปกติ
ถ้าเจอก็ทักทายกันปกติใช่ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ใช่
แต่เวลามีข่าวต้องทำให้คุยกันนะคะระหว่างสองครอบครัว
เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่พอเริ่มสนิทกันก็มีไปกินข้าวเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอมันมีข่าวปุ๊บมันก็เลยดูห่างๆกันไปแต่พอณวันนี้ลูกกลับมาสนิทกันอีกแล้วพ่อแม่จะ
อืม ค่ะ อะฮะ อืม อืม อะฮะ
ยังไงหรือว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ลูกกาวใจหรือว่ายังไง
จริงๆก็ถ้ามีเวลาก็ไม่มีปัญหาถ้าจะเจอกันนะส่วนมากตอนนี้
ใช่
ถ้าเวลามันจะไม่ตรงกันเช่นสมมุติว่ามิย่าเขาอยากไปกับเพื่อนหรืออยากไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราว่างเราก็อาจจะไปเป็นเพื่อนหรืออาจจะให้เขาไปกันเอง
เออ
ก็จะมีน้องเนี่ยคอยไปรับหรือคอยไปดูหรือว่าเขาก็มารับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ๆ อะฮะ
รู้สึกตัวคุณแม่ได้เจออาชีพแล้วหรือยังครับผม
ก็เจอบ้างก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ยังไป hang out กับเพื่อนกลุ่มเดิมนะก็คือ
เอาไปไหนมาไหนก็เหมือนเดิม
ไม่ได้เปลี่ยนกลุ่มเพื่อนก็ยังเพื่อนคนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเวลาเราไปรับลูกอย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าเจงเวลาลูกไปไหนอะไรเจงจะเป็นคนไปรับไปส่งเจงก็เห็นทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรมันเป็นเรื่องของเด็กอะเนาะเหมือนถ้ามองภาพเป็นเด็กคนอื่นที่ไม่มีใครรู้จักเขาก็อาจจะแค่ทะเลาะกัน2วัน3วันแล้วก็ดีกันก็เป็นเรื่องของเรื่องปกติเพียงแต่ว่า
ก็คือเรื่องของเด็ก
บางทีเราไม่ได้ออกมาพูดอะไรเยอะหรือแก้ตัวเยอะเพราะว่าเรามองว่า มันการออกมาพูดเยอะมันคือการแก้ตัวมันคือการทำให้เรื่องมันไม่จบอะ
เรื่องมันบานปลาย
ใช่เราก็แค่ เดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเด็กเขาก็เคลียร์กันเองไม่มีอะไรก็เพื่อนเป็นเพื่อนกันปกติค่ะ
ก็คือความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสำหรับเราทั้งสองครอบครัวเราถึง
อา ใช่แต่
น้องๆด้วย
ใช่แต่คำว่า เหมือนเดิมเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเหมือนเดิมคือยังไงคือเขาก็ยังเป็นเพื่อนกัน
คือ แต่ว่า แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ใช่ยังเขาเรียกมีความรู้สึกดีๆต่อกันไม่ใช่แค่อาชิกับมิย่าก็เพื่อนทุกคนในกลุ่มก็เหมือนกันเขาก็ยังแบบเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าลูกรักใครเราก็รักด้วย
ใช่เราก็ไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วอะคือไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่อย่างยกตัวอย่างเจงเนี่ยบางทีนะ ลูกไปเที่ยวแล้วกลับบ้านดึกบางทีเพื่อนลูกอ่ะจะนั่ง Grab กลับเรายังไม่ให้เลยนะเรายังบอกว่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ไปส่งบางทีดึกมากอย่างเงี้ยเราก็ง่วงเราก็อยากกลับบ้านแต่เราก็ทำใจไม่ได้ที่จะแบบปล่อยให้เด็กขึ้น Grab กับหน้าแบบขึ้นรถไปแบบต่อหน้าต่อตาปล่อยให้เขากลับบ้านไปเองโดยเฉพาะเพื่อนผู้หญิงเราก็จะแบบว่าไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ไปส่งเองก็จะขับรถส่งลูกเพื่อนตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็น nature ของเจงอยู่แล้วก็คือเราคือลูกรักใครลูก happy กับใครลูกไป hang out กับใครเราดูแลทุกคนอยู่แล้ว
ก็คือแม่ดูแลเพื่อนลูกทุกคนได้หมด
ใช่ดูแลได้หมดโดยที่เราไม่ติดอะไรเลย
โอเคขอบคุณครับ
<chuckles>
แล้วก็ไม่คิดค่าน้ำมันด้วยครับ
เป็นหญิงแกร่งมากดูแลตั้งแต่ลูกลูกยัน
<laughs> ไม่คิดค่ารถ <laughs>
ลูกใหญ่
สามีแล้วดูเพื่อนลูกอีก
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณครับพี่อิง
ได้ค่ะ ดีค่ะ